ถ้าคุณไม่กลัวลูกปืนนะ ก็เปิดโปงว่า ผมรู้ว่าคุณโกง รู้ว่าคุณโกงยังไง ถ้าใครเป็นคนโกง ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ใหญ่โตแค่ไหน คุณไม่ต้องไปไหว้เขา ไม่ต้องแสดงการเคารพนับถือเขา เขาจะมีบารมีมากแค่ไหน ก็ให้เขามีไป แสดงความขยะแขยง แสดงความรังเกียจ ต่อคนที่ เรารู้ว่าเขาโกงชาติบ้านเมือง พยายามอยู่ไกลๆ รักษาระยะ ห่างไว้จากคนไม่โกง เพราะไม่งั้นในเชื้อโรคของการโกงมันจะมาติดคุณ คนโกงเนี่ยกลิ่นไม่ดี ผมมั่นใจว่า คนที่โกงนี่บางคนเขาก็ คิดไม่ถึงว่าการโกงของเขาเนี่ยจะทำให้ชาติบ้านเมือง เสียหาย ถ้าเราไปบอกเขาว่า ไอ้ที่คุณโกงเนี่ยไม่ใช่เสียหายเพราะคุณนะ ชาติบ้านเมืองเราก็เสียหายด้วย ถ้าเขายอมหยุด ก็ดี แต่มีบางพวก ที่จะไม่ยอมหยุดคือพวกที่เกิดมามีสันดาน ขี้โกง พวกนี้ เห็นจะต้องมีวิธีเดียวคือ จับมาลงโทษตามกฎหมาย ให้ได้
ครับพี่น้องครับไม่รู้ว่าประเทศไทยของเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะครับ จากไอ้แม็กหมานะฮะมาสู่ยุคเห็บหมาที่ภูเก็ตครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้องครับ 8-9 ปีดันมาเจอเห็บหมา และไอ้แม็กครับ เราจะทำไงกันต่อไปครับ เราจะทำไงกันต่อไปครับ เราจะทำไงกับเห็บหมาและไอ้แม็กครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพชร พูลเจริญภักดี ลุงเอกบางหลง คนบ้านนอกนะครับ แต่เป็นคนบ้านนอกที่เป็นเด็กวัด เติบโตมากับวัดนะฮะ เป็นเด็กทั้งวัดบางฉลงนอก และวัดบางฉลงในนะฮะ วัดบางฉลงในอยู่ปีเดียวแล้วก็ย้ายวัดบางฉลงนอก หลวงพ่อท่านก็สอนมาตลอดเลยว่า พอหลวงร9พอหลวงร10เป็นสมมติเทพ ครับ คือศาสนาพุทธเนี่ยสอนเรื่อง กฎแห่งกรรม ใครทำกรรมใดไว้ก็รับผลกรรมนั้นนะฮะ กรรมมุนาปตติโลโก พอหลวงร9พอหลวงร10พระพันปีหลวง ทรงมี พระมหากรุณาธิคุณต่อ คนไทยทั่วประเทศเป็นล้นพ้น รวมทั้ง พี่น้อง ชาว บางปาบางพลีสมุทรปราการครับ ที่มีผมมีความสุขเพราะว่า พ่อหลวงร9ส่งเสริมให้ คนดีปกครองบ้านเมืองนะฮะพ่อหลวงร10ก็ สืบสานรักษาต่อยอดครับพี่น้องครับ ผมเองเนี่ย มากกว่าเป็นสิบปีผมก็จะเห็นว่าพ่อหลวงร10เนี่ยเสด็จไปเปลี่ยนเครื่องทรง พระแก้วมรกต เสด็จ เป็นประธาน ทอดกฐิน วัดหลวง ยาวนานมากนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ พระองค์ก็ทรง แสดงตน เป็นพุทธมมกะ เป็นเอกอัครอุปถัมภกนะครับ อันนี้ผมเล่าเรื่อง ที่ผมประสบมา ตลอดชีวิตผมที่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ผมสอนผมมา อย่างเช่นพระเดชพระคุณพระธรรมวรนายกนะฮะ วัดอุดมธานีท่าน อยู่ที่ขอเย็นคณะหนึ่งวัดมหาธาตุด้วยนะฮะหลายปีมาแล้วแล้วก็มี พระเดชพระคุณรูปอื่นอีกมากที่ได้เมตตาสั่งสอนให้ ได้รู้ได้เข้าใจ เรื่อง บุรพมหากษัตริย์ธิราชของไทยแต่ผมเนี่ย สำนึกมาตลอดว่าพระมหากษัตริย์เอาเลือดเอาเนื้อสร้างบ้านสร้างเมืองครับแต่วันนี้เนี่ยผมมีความสุขเมื่อคืนผมนอนดึกแต่ก็ผมตื่นเช้านะฮะผม มีความสุขที่คนดีเนี่ยก็คือคุณ วีระศรีสามนะฮะ ได้รับเลือกเป็น นายก องค์การบริหารส่วนตำบลบางปา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ มันเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวบางปาบางพลีชาวสมุทรปราการและพี่น้องทั่วประเทศนะฮะ คือเราจะไม่พูดเรื่องการเมืองก็ไม่ได้เพราะ เรามีการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นพระประมุข ผมก็จะชี้เห็นว่าการเมืองน่ะถึงตำบลหมู่บ้านนะครับ การเลือกนายก องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาก็มีผู้สมัครหลายคนให้ คนในตำบลบางปลาได้รับเลือกผมเองเนี่ยได้ต่อสู้กับ พี่น้องบางปลามายาวนานนะฮะ ที่ผมยกตัวอย่างคุณวีระศรีสามว่า คุณวีระศรีสามเนี่ยหรือนายกวีระเนี่ยว่าที่นายกแล้วกันจะเรียกนายกก็บอกเดี๋ยว ขอ30 วันก่อนครับ ว่าที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาคุณวีระศรีสาม ผมถือว่าเป็นนักการเมืองที่มีความ เสมอต้นเสมอปลายนะฮะรู้จักกันมาเป็น20 ปี10 ปี ยาวนานมากนะฮะรู้จักกัน และผมก็ติดตาม การทำงานของคุณวีระศรีสามซึ่ง เป็นคนที่ไม่เคยท้อนะฮะ และก็ไม่เคยเป็นคนทิ้งพื้นที่คือเป็นตัวอย่างของ นักการเมืองทั้งท้องถิ่น และระดับประเทศนะฮะเพราะว่า พื้นที่นี้เองเนี่ย ก็มีสมาชิกสภาผู้แทนแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะว่าสมาชิก พรรคไหน อย่างไรเป็นสสเขตนี้ก็ใครอยากรู้เรื่องการบ้านการเมืองก็ไปศึกษาเองแต่ผมจะพูดเฉพาะในซีกของ ตำบลบางปลาที่พี่น้องก็ต่อสู้กับเรื่องราวไม่ดีนะฮะ เรื่องราวไม่ดีก็คือเรื่อง เห็บ เหานะเห็บนี่ พี่น้องชาวภูเก็ตก็ กระชากลากไส้จนรู้เช่นเห็นชาติของเห็บหมา แต่คนบางปลาเนี่ย กำจัดเหาบนหัวเมื่อวานนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเคยบอกพี่น้องมาตลอดว่า เห็บและเหาเนี่ย มันเหมือนการทุจริตคอร์รัปชัน มันเหมือนกับมะเร็งนะ มะเร็ง การที่พี่น้อง เลือกคุณวีระศรีสามเนี่ย ก็เป็นการบ่งชี้ว่า คนบางปลา เลือกคนดีครับ ถามว่าดียังไงไปดูที่ผลงานของคุณวีระศรีสาม ซึ่งทำมาตลอด ไปดูการต่อสู้ของ คุณวีระศรีสาม มาตลอด คุณวีระศรีสามไม่เคยวิตกกังวลเลยว่า ในจังหวัดที่ มีเรื่องราวมากมายก่ายกอง สมุทรปราการที่เป็นจังหวัดที่มีฉายาที่ประชาชนทั้งประเทศตั้งให้ คุณวีระศรีสามไม่เคยท้อนะฮะต่อสู้กับผู้มีบารมี ทางการเมือง ในจังหวัด มาโดยตลอด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวอย่างให้ พี่น้อง ที่จะเลือกตั้ง หรือจะลงเลือกตั้ง ท้องถิ่นก็ดีหรือจะต้องเลือกตั้งสสก็ดีว่าการที่คุณวีระศรีสาม แหวกม่านสีส้ม แหวกม่านสีเทา เอาใจประชาชนได้เพราะว่า คุณวีระศรีสาม เป็นคนปากกับใจตรงกันครับ คนบางปลาเนี่ยเขาชอบ คนจริงนะ การต่อสู้ยาวนานของคุณวีระศรีสามเนี่ย ต่อสู้ด้วยความดี ต่อสู้ด้วยงาน เมื่อทำอย่างนี้เนี่ย คนบางปลาก็เห็นผลงาน เห็นหัวใจ ของคุณวีระศรีสาม คุณวีระศรีสาม มี หัวใจที่เด็ดเดี่ยว ยิ่งนักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เชื่อมั่นว่า นับตอนนี้ไปเนี่ย บางปลาเองก็คงจะ เป็น ตำบลนำร่อง ของความดี เป็นตัวอย่าง ของนักการเมือง ที่ไม่ต้องขี่เบนซ์ขี่กอล์ฟไอ้ขี่เบนซ์ขี่พอร์ชไปตีกอล์ฟ เป็นตัวอย่างของนักการเมือง ที่ไม่ต้อง ทุจริตคอร์รัปชัน เป็นตัวอย่างของนักการเมืองที่ไม่ต้องเกาะขาคนไม่ดีนะฮะ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเหาหรือเห็บ ก็คงจะค่อยๆหมดไป ในจังหวัดสมุทรปราการนะครับไอ้ผมไม่ได้ว่าใครนะฮะบางคนตัดผมสั้น แล้วก็รักษาดีใช้ยาสระผมดีก็ไม่เป็นเหานะครับ ส่วนเห็บเนี่ย ก็มีคลินิกสัตวแพทย์ เพิ่มขึ้นในสมุทรปราการครับ ใครมีน้องหมาก็ ถ้าเป็นเห็บก็ไปหา สัตวแพทย์นะฮะเขาก็จะมีวิธีการ กำจัดเห็บครับที่พูดมาหลายนาทีวันนี้ ก็เพียงจะบอกว่า ผม พัชระ พูลเจริญภักดีนะ มีความสุข และขอแสดงความยินดี ผ่านช่องทางนี้ ไปยัง ว่าที่นายก องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาซึ่งจะรับรอง อีกไม่กี่วันนี้นะฮะ พอรับรองแล้วผมก็จะเรียกนายกวีระ ขอแสดงความดีกับพี่น้อง ชาวบางปลาด้วยที่ท่าน ยึดมั่นในความดี ขอขอบคุณคำพิพากษา ของพี่น้องชาวบางปลา อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ ผมเองเนี่ยต่อสู้กับเรื่องราวการปลอมบัตร ผมต่อสู้เรื่องราว ที่ไม่ดี ในพื้นที่สมุทรปราการโดยมีพี่น้อง บางปลา พี่น้องบางฉลง พี่น้องราชาเทวะ พี่น้องของด่านครับ พี่น้อง หลายๆตำบลครับ พี่น้องครับ ผมเองก็ ขอกราบขอบคุณขอกราบนมัสการนะฮะ ท่านเจ้าอาวาส เนี่ยนะฮะวัด ฝายหินอีกครั้งนะครับ นะฮะเพราะผมเป็น ชาวไทยพุทธครับพัชระ พูลเจริญภักดี คนบางหลงขอแสดงความดีกับ พี่น้องบางปลานะฮะเพราะ เรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับวัดบางฉลงนอกครับ ขอบคุณครับ
เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้
ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ตอนนี้มีการพูดถึงแล้วก็มีการแชร์ไปโอ้โหว่อนโซเชียลแล้วก็ต้องบอกว่าข่าวนี้ด้อมส้มไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่ หลังจากที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์คุณผู้ชมครับเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วคุณพิธาเนี่ยก็ได้มีโอกาสเดินทางไปยังวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่เพื่อไปสักการะพระประธานในพระอุโบสถแล้วก็เข้ากราบนมัสการ พระรูปหนึ่งเนี่ยครับซึ่งเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็ท่านเจ้าอาวาสท่านนี้เนี่ยก็ได้มีการมอบหนังสือธรรมะให้กับนายพิธาแล้วก็มีการพูดคุยสนทนาธรรมกันโดยในบางช่วงบางตอนคุณผู้ชมครับก็มีการพูดกันถึงประเด็นที่ทางเจ้าอาวาสเนี่ยได้พูดกับนายพิธาตอนหนึ่งบอกว่าข้างบนเนี่ยราษฎรทั่วประเทศเนี่ยเขานับถือเขาเป็นสมมติเทพชาวบ้านในประเทศไทยเนี่ยเขาก็นับถือมาแต่ไหนแต่ไรอาตมาเสียดายมากติดตามข่าวทำไมไปถึงขั้นนั้นถ้าโยมไม่คิดบริวารคิด จากนั้นเนี่ยนายพิธาก็อ้างว่าพวกเราเนี่ยไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะครับเราอยากให้พระองค์ท่านมั่นคงสถาพรก็ทำให้เจ้าอาวาสกล่าวต่อว่าถ้าคิดอย่างนั้นตั้งแต่แรกสมหวังแล้ว นายพิธาจึงกล่าวตอบว่าก็คิดอย่างนี้มาโดยตลอดถ้ามีโอกาสก็คงต้องอธิบายและไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่นแน่นอนครับ
ข้างบนเนี่ยคือ
อืม
ราษฎรประเทศเรานับถือ
อืม
เราเป็นสมณเพศ
อืม
สำนักชาวบ้าน เรานับถือตั้งแต่ไรมาอาตมาเสียดาย
อืม อ๋อครับ
ติดตามข่าวทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ครับ อ๋อครับ
ไม่ใช่เราคิดว่าบริวารเราคิด
ครับ อ๋อ
เราก็โดนเส้นนี้
ครับ แต่พวกเราก็ไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นหรอกครับเรายังอยากจะให้พระองค์ท่านมั่นคงสถาพรอยู่
ถ้าคิดอย่างนี้เราตั้งแต่แรก ปล่อยลำ
เพราะว่าก็คิดอย่างนี้มาโดยตลอดครับแล้วก็โอเคถ้ามีโอกาสอะไรพวกนั้นเราก็คงต้องอธิบายกันเป็นมาแต่ว่าเจตนาไม่มีเป็นอื่นแน่นอน
เนี่ยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่คุณพิธาเองก็น่าเจือนเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็มีการพูดถึงกันเยอะทีเดียวนะคะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเอกบางโหลงด้วยนะครับ